บัตรความคืบหน้าสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หรือว่าบัตรคนจนนะฮะหลังจากที่มีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่แหละ
ครับ
ตั้งแต่ ห้า กันยายนถึง สิบเก้า ตุลาคมปีนี้นะฮะปี หกห้า ล่าสุดกระทรวงการคลังพร้อมเปิดให้ประชาชนตรวจสอบสถานะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ทุกวันศุกร์ตลอดเดือนกันยายนเป็นต้นไป
อืม อืม ครับ
โดยจะมีการประกาศสิทธิผู้ที่ผ่านการลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทั้งหมด แปด รอบด้วยกันนะครับเริ่มตั้งแต่ สิบหก กันยายนก็คือเริ่มแล้ววันนี้
อืม
จนถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายนโดยสามารถจะตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนด้วยตนเองนะฮะผ่านทางเว็บไซต์ก็คือเอ่อ
อืม
welfare dot mof dot
อืม
go dot th นะครับแต่ก็เป็นการให้การตรวจสอบสิทธิ์คนที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่
ใช่ครับ
ห้าถึงแปด
อืม
กันยายนที่ผ่านมาส่วนที่เหลือสามารถจะตรวจสอบตรวจสอบสิทธิ์ได้ในวันศุกร์หน้านะครับ
อืม
โดยกรอกรายละเอียดตามช่องที่ขึ้นเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนและวันเกิดนะหากสถานะลงทะเบียนสมบูรณ์ก็ขอให้รอผลการตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม อืม
ต้นเดือนก็คือเดือนมกราคมปีหน้านี่แหละ
โอ้ปีหน้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ่า
นะครับอืม
ส่วนผู้ที่มีสถานะลงทะเบียนไม่สมบูรณ์อาจจะเป็นผลจากการกรอกข้อมูลไม่ครบถ้วน
อืม
หรือไม่ถูกต้องตามเกณฑ์อย่างเช่นฐานข้อมูลกรมการปกครองตรวจพบว่าผู้ที่ลงทะเบียนเป็นพระภิกษุอายุต่ำกว่าสิบแปด
อืม
ปีอะไรเงี้ยมีคู่สมรส
อา อืม
แจ้งข้อมูลคู่สมรสไม่ถูกต้องอ่าแจ้งจำนวนบุตรไม่ถูกต้องแล้วก็หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้อง
อืม ครับ
อะไรเงี้ยก็สามารถจะยื่นแก้ไขณจุดลงทะเบียนได้ภายในวันที่สามพฤศจิกายนนี้
อืม
นะครับ
นะฮะ
ครับ
ก็เข้าไปตรวจสอบได้ง่าย ๆ นะครับพิมพ์ทางกูเกิลได้เลยนะครับ
ครับ อืม
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
นะ ก็จะขึ้นมาเลยนะครับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี
อืม อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะ
อ่าโอเค
อืม ครับผม